สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะฮะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้ ข่าวมิโนไลโอล่านี่แบบวุ่นวายทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะ หลังจากที่มีข่าวมาว่า เฮ้ย ไลโอล่าครับที่เป็นเอเย่นของป็อกบาสลาตันฮาแลนด์พวกนี้ฮะ ตายครับผมอ่าคือจริงๆก็มีคนหมั่นไส้เยอะนะ เพราะว่า โอ้โห โกงค่าตัว เรียกค่าเหนื่อยนักเตะแบบแพงซะเหลือเกินนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็มีข่าวว่าตายไป ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาก็ไม่ตายครับ ออกมา confirm ด้วยแหละว่ายังอยู่นะจ๊ะ อ่า ก็โอ้ถือว่าเป็นข่าวที่แฟนบอลต้องอดทนใจนิ่งๆฮะ เดี๋ยวนี้ข่าวสมัยนี้มันมาเร็วนะฮะ ก็ต้องรอนิดนึงว่ามันจริงหรือไม่จริงนะฮะ แล้วก็ทางฝั่งลิเวอร์พูลเองก็มีข่าวที่โอ้โหแฟนหงส์ดีใจกันใหญ่เลย เพราะว่าเจอร์เกนคล็อปก็ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปอีก สอง ปีไปหมดปี สองพันยี่สิบหกนะโอ้โห นี่ทำทีมแบบกันยาวๆไปเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะมาดูกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่านะผมนี่ต้องบอกว่าแอบเซ็งมากนะ ตื่นมาอุตส่าห์ตอนตั้งแต่ตอนตีหนึ่งครึ่งฮะ True ไอ ดี แม่งดูไม่ได้ฮะ คือดูผ่านดาวเทียมอ่ะ คนอื่นเขาดูได้หมดนะผมก็เลยไม่ได้ดูคู่แมนยูกับเชลซีนะ แต่ว่า โอ้โห มานั่งดูไฮไลท์ ดูสถิตินี่เชลซีเหนือกว่าแมนยูเยอะนะฮะ โอ้โห แล้วโอกาสยิงนี่เพียบ ต้องขอบคุณ เดเค อา ที่เซฟเป็นพลวันเลยนะฮะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะโดนมาร์กอสอลองโซยิงเข้าไป ก็ต้องขอบคุณพี่โดเหมือนกันที่อุตส่าห์ยิงตีเสมอให้กับแมนยูไนเต็ดแบ่งแต้มไปได้ครับ ทั้งนั้นที่เกมนี้โอกาสยิงก็ไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่ฮะ คือผมมานั่งดูไฮไลท์แล้วบอกแมนยูก็ดูแล้วไม่น่าจะไหวนะครับผมทำให้สถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับที่ หก เหมือนเดิมครับ ก็เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า คะแนนตามหลังสเปอร์สาม สามแต้มเตะมากกว่า สอง เกมด้วย แล้วก็นำหน้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดแค่ สาม คะแนนเท่านั้นเอง แล้วก็เตะมากกว่า เวสต์แฮมอยู่ หนึ่ง เกมนะครับผมก็พยายามรักษาโควต้ายูโรปาลีกให้ได้แล้วกันเนาะสำหรับแมนยูไนเต็ดครับ ส่วนเชลซีก็ไม่น่าจะพลาดครับ น่าจะได้ที่ สาม ปีนี้ไปครองครับก็ตอนนี้มีอยู่ หกสิบหก คะแนนทิ้งอาร์เซนอลอันดับ สี่ อยู่ หก คะแนนด้วยกัน ก็เดี๋ยวเกมถัดไปของแมนยูก็ยังเล่นในบ้านครับ เป็นคืน Monday Night เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะโอ้โห บอกเลยว่า ไม่ง่ายนะครับผมถ้าแมนยูยังเล่นแบบไม่ไหลลื่นขนาดนี้ฮะ ก็เพราะพอไม่ได้ดูคู่แมนยูผมก็เลยไปดูบอลยูโรปาลีกไปนั่งดูเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตะกับแฟรงก์เฟิร์ตทั้งเกมเลยก็มาดูกันที่ผลยูโรปาลีกฮะ เริ่มที่คู่เวสต์แฮมก่อนเลย ก็แพ้คาบ้านให้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะ โดนแฟรงก์เฟิร์ตยิงขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีแรกอ่ะ ผมเปิดมา โอ้โหไอไอแองก้าคนับยิงเข้าไป แล้วก็มิเคลอันโตนิโอตีเสมอก่อนที่มาโดนไดจิคามาดะยิงแซง สองหนึ่ง ในช่วงครึ่งหลังนะครับผม คือรูปแบบเกมเนี่ย ผมว่าสูสีนะ แต่ว่าจังหวะการเข้าทำเนี่ย แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยดูดูไหลลื่นนะ การต่อต่อบอลการจ่ายทะลุช่องนะแล้วก็ ใช้โอกาสไม่เปลืองนะส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจริงๆก็มีโอกาสนะไอ้เจอร์ลอดโบเว่นครึ่งแรกยิงชนเสาวิธีนึงแล้วก็ช่วงต่อเวลาพิเศษเอ้ยต่อต่อทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังจักรยานอากาศอะโคตรสวยอะแต่ว่ายิงชนคานครับผมโอ้ถ้าเข้ามานี่แบบตีเสมอ สองสอง ได้นี่แบบจะสวยมากเลยฮะก็ก็คงต้องไปแก้ตัวกันใหม่ในเกมหน้าสัปดาห์หน้าที่จะต้องไปเยือนบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดฮะส่วนอีกคู่หนึ่งไลป์ซิกก็เอาชนะทางแรนเจอร์ไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของแอนเจลิโนนะครับผมก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ารู้กันครับว่าใครจะเข้าชิง ฟุตบอลยูโรปาลีกนะฮะส่วนถ้วยเล็กอย่าง ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะเลสเตอร์ซิตี้ก็เหนื่อยหน่อยครับไล่เจ้าทางโรม่า หนึ่งหนึ่ง นะฮะหลังจากที่เปิดบ้านโดนโรม่านำไปก่อนจากทางโรเลนโซเบเกนี่แล้วก็มาได้อเดโมล่าลุกแมนครับตีเสมอฮะสัปดาห์หน้าก็ไปแก้มือกันที่บ้านโรม่านะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งเฟเยนูร์ดก็เฉือนเอาชนะมักเซยไปสามประตูต่อสองนะครับผม เจ้าบ้านได้สามประตูจากไซเรลเดเซอร์ครับยิงสองประตูแล้วก็หนึ่งลูกมาจากหลุยซินิเทล่าฮะในขณะที่ทีมเยือนได้สองประตูจากแบมบัตเดียงแล้วก็เกลสันนะครับผมก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับไปเตะที่ทางบ้านของมักเซยนะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันเนาะฟุตบอลทั่วยุโรปปีนี้ไม่มีกฎ away goal นะฮะดังนั้นจะยิงมากยิงน้อยไม่แคร์ครับเดี๋ยวนัดหน้านัดที่สองเนี่ยถ้าเสมอรวมผลสองนัดเสมอกันในเก้าสิบนาทีก็ต่อเวลาพิเศษเสมออีกยิงจุดโทษฮะก็เดี๋ยวเราก็ได้รู้แล้วล่ะว่าคู่ชิงฮะทั้งสามถ้วยครับไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกปีนี้ใครจะได้เข้าชิงกันบ้างนะครับผมจะเป็นอังกฤษเข้าชิงกันทุกถ้วยเลยหรือเปล่าก็ต้องตามลุ้นกันฮะ